สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มันฝรั่งวันนี้เอาคำที่ฟังแล้วแปลความหมายว่าน่าเบื่อครับแต่ความหมายจริงๆไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดครับท่านผู้ชมครับมาพิจารณาคำนี้ครับว่าในภาษาอังกฤษเขาออกเสียงว่าอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับคำที่พูดถึงนี้ก็คือคำว่า fed up นะครับคำนี้เนี่ยคนที่เป็นชนชาติอังกฤษเนี่ยนิยมมากเลยครับเวลาเบื่อโน่นเบื่อนี่นะฮะเขาก็บอก I'm fed up with ถ้าบอกว่า I'm fed up with you นะครับหมายถึงว่ามีแฟนเรามาพูดกับเราแบบนี้เราก็ต้องสำเนียกไว้นิดนะฮะก็คือต้องระลึกไว้แล้วนะครับว่ามี something wrong อะไรประมาณนี้ครับแต่ดูรูปประโยคดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ People are fed up with unnecessary protests during the censure debate นะครับอันนี้เกิดขึ้นบ่อยมากครับในรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาไทยรัฐสภาอังกฤษนะฮะจะเป็น Parliament เป็น Senate เป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับเวลามีการประท้วงกันวุ่นวายแม้แต่ล่าสุดนะครับมีกรรมาธิการปรองดองอะไรกันเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไม่ลงรอยกันสักทีเพราะว่ามีคนที่เห็นแย้งเห็นต่างอะไรกันต่างๆซึ่งจริงๆแล้วบางคนเขาก็บอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นความศิวิไลของระบอบประชาธิปไตยครับถ้าเห็นเหมือนกันมันก็ไปเป็นไม่เป็นลบเป็นพายครับแย่ก็แย่ด้วยกันดีก็อาจจะดีด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความเห็นต่างกันบ้างเพราะฉะนั้น fed up แปลว่ารู้สึกว่าเบื่อเหลือเกินนะครับแบบไม่อยากคบค้าสมาคมด้วยอะไรทำนองนั้น ท่านผู้ชมครับคงเข้าใจความหมายของคำว่า fed up เรียบร้อยแล้วนะครับคำนี้ก็มีความหมายอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ